สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TouKenSoGood อยู่กับผมมารุตเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกด subscribe เม้มแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ข่าวข่าวจะเป็นอะไรเกี่ยวกับประกันสังคมแน่นอนครับ ใครที่มีมสามสาม สามเก้า สี่สิบ เป็นเน้นนะฮะมสามสาม จะเป็นยังไง ใครยังไม่ได้รับเงินหรือได้รับน้อยหรือยังไง ไปเจาะประเด็นกันครับ วันที่ สิบสาม นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามกรณีสำนักงานประกันสังคมที่ผ่านมาจ่ายเงินเยียวยากรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากโรคระบาดเช่นเคย ติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพศนี้นะครับ ซึ่งจะให้ประโยชน์ทดแทนกับลูกจ้างประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือแรงงานที่มีนายจ้างร้อยละ หกสิบสอง ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วัน มีความคืบหน้าล่าสุดนะครับ การทำงานของสำนักงานประกันสังคม และปัญหาจ่ายเงินล่าช้า ข้ออธิบายมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ประกันสังคมเองจ่ายเงินผู้ประกันตนว่างงานแล้วกว่า เจ็ดแสนหกพันหกร้อยสามสิบสาม ราย คิดเป็นเงิน สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ข้อมูลของวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเอง สาเหตุที่สองนะครับ สาเหตุที่ทำให้จ่ายเงินล่าช้า เนื่องจากระบบของกระทรวงเป็นคอมพิวเตอร์เก่า สาเหตุที่สามนะครับ จัดซื้อคอมใหม่ มีการร้องเรียนการจัดซื้อโดยปปช.ตรวจสอบแล้วว่าไม่ถูกต้องและให้ลงโทษปรับผู้ดำเนินการ ห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว โอ้ เป็นเงินจำนวนสูงนะ ใครที่จะโดนปรับครับ มีหลักฐานไหมฮะ อ่า มาชี้แจงให้หน่อยนะครับ ส่วนข้อที่สี่ ลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับการวินิจฉัยปฏิเสธไม่ได้รับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยให้อุทธรณ์นะครับ โดยมีคณะกรรมการอุทธรณ์ในการร่วมพิจารณาวินิจฉัยให้กับผู้ที่ได้รับการปฏิเสธการขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานอันเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนั่นเองนะฮะ ส่วนสาเหตุข้อที่ห้า ผู้ประกันตนที่ได้รับการปฏิเสธสิทธิดังกล่าว สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อสำนักงานประกันสังคมได้ที่ศูนย์สารนิเทศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนั่นเองนะครับ ก็โอ้โหขั้นตอนเยอะนะครับ กระทรวง เอ๊ะไม่ใช่ขอไปครับ ขั้นตอนเยอะมากสำหรับประกันสังคมอ่ะกว่าจะจ่ายเงินกว่าจะเยียวยาล่าช้า แต่คนที่ได้เร็วมีมีไหมครับ มีมีนะฮะ แล้วที่บอกว่าจะจ่ายเดือนละ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ อาจจะผิดก็ได้ แต่จริงแล้วไม่ใช่นะฮะ คือเดือนแรกเขาจ่ายคุณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดือนต่อไปไม่ถึงนะครับ เฉลี่ยแล้วก็จะเดือนละ ห้าพัน บาทนั่นเองนะฮะ ก็คือกรณีเงินเยียวยา แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณจะโฆษณาวินิสมาหลาอะไร ให้ต่อเดือน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมาบอกว่าจะจ่ายให้อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขี้โม้ผมว่าสร้างความอะไรแบบเอาจ่ายให้ครบก่อนดีกว่าครับเดือนละ ห้าพัน ก็จบไปเลยนะครับ สำหรับไอ้ประกันสังคมอ่ะแล้วก็มาตราสามสิบสามนะครับ โอเคครับผมส่วนผมอ่ะได้มาแล้วครับได้มาเดือนแรกผมบอกเลยว่าหมื่น หมื่นนิดๆหมื่นไม่กี่ร้อยเดือนที่สอง สองพันกว่า จ่ายค่าเน็ตค่าบ้านกันหมดละและคาดการณ์ว่าเดือนที่สามน่าจะไม่เกินพันกว่าบาท นะฮะ ก็รอดูกันไปคงไม่เกินนี้นะฮะเท่าที่ดูจากยอดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้รับเงินเยียวยาทุกท่านเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่เดือดร้อนจริงๆนะฮะผมเอาใจช่วยยังไงก็เม้มมาคุยกันมาแชร์ผมมีข่าวข่าวอะไรดีๆผมก็จะมาบอกให้นะครับเป็นห่วงทุกท่านครับสำหรับวันนี้ท่านที่เข้ามาใหม่ทิ้งท้ายอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ MARUT TOUKENSOGOOD เป็นกำลังใจ ให้กันนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับโชคดีทุกท่านมีเงินใช้สวัสดีครับ